ครับผมเอารถกระบะโตโยต้ารีโว่นะครับมาให้รับชมกันนะ บอกเลยว่าครบทุกรุ่นทุกคันแน่นอน คันนี้นะครับได้โฉมปี สองพันยี่สิบสามคุณผู้ชมได้เป็นสีดำสภาพสวยกริบเลขไมล์สามหมื่นนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วครับผมบอกเลยว่าคุ้มๆแน่นอนคันนี้ ไมล์สามหมื่นนะ ไมล์สามหมื่นนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction เบาะได้เบาะหนังนะครับ บอกเลยว่าสภาพดีสุดเลย สภาพดีสุดๆเลยนะครับเบาะเบิดทุกอย่างนะครับ ดูดิ เนียนตาคุณผู้ชมฝ้าด้านบนยันเจิมไม่มีดูดีทีเดียวนะครับ สติกเกอร์ Prerunner ติดไปครบๆนะครับผม สภาพสวยสภาพคมนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมจับจองด่วนๆนะ คันนี้บอกเลยว่าอย่างคุ้ม คันต่อไปนะครับ คันนี้นะได้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสามคุณผู้ชม เกียร์ออโต้นะครับ ยกสูงสภาพสวยตัวนี้นะครับ ได้เป็นมินิร็อกโคด้วยนะ สีเทาดำนะครับ จับจองด่วนๆนะคันนี้เกียร์ออโต้ครับผม เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นโฉมปี สองพันยี่สิบสาม นะ ได้เบาะหนังเรียบร้อยครบๆพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ตัวเบาะเนี่ยสภาพดีมากๆนะดูดิ เป็นไง เบาะหนังนะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ ตัวนี้คมสวยเลยคุณผู้ชม คมสวยเลยนะครับ อ่า เป็นไง เดี๋ยวผมเนี่ยเห็นไหมสภาพดีๆเลยนะตัวทีนะครับ ตัวนี้มันเปิดไม่ได้นะสำหรับด้านหลังนะครับผมสติกเกอร์ Prerunner นะครับ มีไปครบๆนะครับคันนี้ ไฟทงไฟท้ายนะครับ รอยแตกรอยร้าว รอยหักไม่มีแน่นอนนะครับ ไฟท้ายนี่เลขสามหมุนเข้าเรียบร้อยนะ ตาโลโก้ Hilux นะครับ มีไปแบบครบๆนะครับผม ตาโลโก้ Hilux ไปแบบครบๆที่จงที่จับเป็นโครเมียมนะครับผม สภาพดีทีเดียวนะ เอาไปใช้ยาวๆได้แน่นอนนะครับ คันต่อไปนะครับ คันนี้ สองจุดแปด ขับ สี่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ได้เป็นโฉมหน้าหล่อนะ ตัวนี้ท็อปสุดนะครับผม ออกห้างป้ายแดงคันนี้แรงจัดเลยคุณผู้ชมล้านกว่านะ อยู่ที่ผมตอนนี้นะครับ ชิวๆไปได้เลย เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์หกหมื่นนะ โรงแม็กจัดทรงยกสูงมาเรียบร้อยครบๆนะครับ โอ้โหแน่ สายออฟโรดชอบแน่นอนนะ ตัวนี้ยกสูงขึ้น สอง นิ้วคุณผู้ชม พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ มาพร้อม push start ครบๆ หัวกงหัวเกียร์บอกเลยว่าใสสวยนะเบาะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยครับผมนี่ เบาะดีเลยนะครับ นี่เป็นไง สวยกริบนะครับ สวยกริบบอกเลยว่าสวยกริบ คันนี้น่าโดนน่าซื้อเป็นที่สุดนะครับ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ย สภาพดีมากๆนะ เนี่ยเป็นไงแอร์หลงแอร์หลังไปแบบครบๆนะครับผม <coughs> สติกเกอร์สี่คูณสี่นะครับ diff lock ทุกอย่างมาครบหมดนะ ไฟทงไฟท้าย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหัก ตาโลโก้ตัว G ไปครบที่จับโครเมียม <coughs> ตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะ นี่ สวยสดงดงามนะ สีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ บอกเลยว่า ดูดีสุดๆนะครับผม มาสวยเลยนะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์ หกหมื่น เท่านั้นเอาไปใช้กันคุ้มๆได้นะ สภาพสวยสวยมากเลยนะครับสำหรับตัวสี่คันนี้เนี่ยเป็นไง มาดีเลยคุณผู้ชมคันต่อไปนะครับตัวมิดปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้บอกเลยว่าราคายอดเยี่ยมนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะได้โตโยต้ารีโว่ สองสี่ ตัวมิดปี สองพันยี่สิบสองนะคุณผู้ชมโอ้โหนะ ปีใหม่จัดเลยเลขไมล์คันนี้วิ่งไปแค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะนี่มาดูพวงมาลัยนะครับดูตัวเบาะดิ สภาพดีจะจัดนะครับสภาพดีจะจัดเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับผมมาครบเครื่องมาสวยเลย เบาะแน่นเบาะตึงนะครับสภาพอย่างดีสติกเกอร์ Prerunner ไปแบบครบๆนะครับ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักแน่นอนกันชนด้านหลังมาแบบสวยสดงดงามนะครับ มาแบบสวยสดงดงาม หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมก็ใครที่ชอบนะครับสำหรับโฉมปี สองพันยี่สิบสอง จับจองกันได้นะสำหรับคันนี้นะครับค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาเลยแน่ มาสวยมาคมเลยนะ เห็นไหม งานดีนะคุณผู้ชมนะจับจองด่วนๆนะ สวยๆแบบนี้หายากนะครับหายากเลย คันต่อไปนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มอีกหนึ่งคันนะ ได้เป็น สองจุดสี่ นะครับ สี่คูณสี่ ตัวนี้เกียร์ธรรมดา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้ อยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ <coughs> โทษทีนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับหน้าจอไปครบนะ หัวเกียร์ใส่กริกนะครับเบาะนี้แน่นๆเลยเบาะสวยๆเลยนะครับไม่ได้เป็นเบาะผ้าแท้เดิมโรงงานนะ ตัวนี้มากริปเลย นะเบาะตึงเปี้ยนะครับฝ้าด้านบนยันเจิมไม่มี ตาสติกเกอร์นะครับ สี่คูณสี่ diff lock ไปก็ครบนะ ไฟทงไฟท้ายนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักแน่นอนกันชนด้านหลังนะครับผมสภาพสวยสด งดงามนะ มาดีนะฟิล์มเฟิร์มติดเรียบร้อยรอบคันครับผมในส่วนของตัวสีตัวรถมุมเหลี่ยมตัวรถทั้งคันนะใหม่กริกเลยใหม่กริกเลย คันต่อไปนะครับผมตัวนี้ได้สองสี่ตัวมิดนะตัวนี้ปีสองพันยี่สิบสองนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะได้สีบรอนเงินนะครับออปชั่นมาครบนะ ตัวนี้นะครับขายเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้โฉมปี สองพันยี่สิบสองคุณผู้ชมเกียร์ออโต้นะครับผม พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะ มาพร้อมในส่วนตัว เลขไมล์นะ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับ ตัวเบาะนี่มาสวยกริปนะ เบาะนี่มาสวยกริปนะครับผมโอ้โหสภาพดีจัดนะครับ มาคมเลย เบาะแน่นเบาะตึงนะครับคันนี้เบาะสภาพดูดีทีเดียวนะฝ้าด้านบนไม่มียันไม่มีเจิมนะครับสติกเกอร์ Prerunner นะครับซูเปอร์เฟกมีไปแบบครบๆไฟท้ายนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะครับกันชนด้านหลังสวยสดงดงามพร้อมเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะ นี่ สภาพสวยไหม นะใครชอบใครสนใจนะครับผมติดต่อเบอร์หรั่งได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับหรือสามารถแอดไลน์เบอร์หรั่งได้นะที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยใครอยากมาดูรถจริงนะสามารถมาติมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะครับบอกเลยว่าของเรานะครับรถกระบะยกสูงสี่ประตูนี่มีเพียบเลยคุณผู้ชมเอาไปใช้ยาวๆคุ้มๆเนี่ยผมบอกเลยว่าจัดไปเลยนะ งานสวยทุกรุ่นทุกคันแน่นอนครับผมคันต่อไปนะครับตัวนี้สองสี่ตัวมิดนะครับปีสองพันยี่สิบราคารถหย่อนมานะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ไฟเฟยทุกอย่างคมกริบนะครับล้อแม็กได้เป็นอัลลอยสภาพสวยเลยนะ คันนี้ได้เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับได้เป็นสีขาวคุณผู้ชมจับจองกันได้นะคันนี้นะครับยังว่างนะพวงมาลัย multi นะครับในส่วนของตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะผ้าเนาะตัวนี้มันเป็นโฉมปีสองพันยี่สิบนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมเองนะ ก่อนเปลี่ยนโฉมเองนะครับ เบาะสวยนะครับเบาะแน่นเบาะตึงเลยนะคันนี้นะครับฝ้าด้านบนไม่มียันไม่มีเจิมแน่นอนสภาพสวยๆคมๆครบๆแบบนี้นะครับหายากเลยครับผมใครชอบใครสนใจนะจัดได้เลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้เป็นสีขาวด้วยสุดยอดของความคุ้มเลยคันต่อไปนะครับ Ford อ่า Ranger นะตัวนี้ตัว Wildtrak นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอยู่ในโฉมปี สองพันสิบหก นะ ภายในนี่ถือว่าสวยเลยนะครับผมเป็นคนหนึ่งนะที่ค่อนข้างชอบนะครับสำหรับตัวภายในของ Ford Ranger นะ เนี่ยเบาะดูดิ สีดำนะครับคาดด้วยสีส้มนะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ฝ้าด้านบนไม่มียันไม่มีเจิมนะครับสภาพดูดีมากๆเนื้อเบาะทุกอย่างเนี่ยคมกริบเลยคุณผู้ชม นะเนื้อเบาะทุกอย่างคมกริบเลย เบาะสวยเบาะแน่นเบาะตึงนะครับคันนี้รออีกหนึ่งคันเลยมีในส่วนของตัว roll bar นะครับมาครบนะ ไฟทงไฟท้ายสวยกริบเลยนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมได้เป็นปี สองพันสิบหก ด้วย น่าโดนมากๆนะครับเนี่ยแล้วก็นี่เลย ไฮไลท์ของเรานะครับตัว Isuzu D-Max นะครับตัวนี้สี่ประตู Highlander นะครับผมล้อมงล้อแม็กนี่คมกริบไฟทงไฟท้ายใสๆนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบ ครับผม พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะภายในดูดีมากๆถ้าใครชอบแบบว่าสไตล์แบบ Isuzu D-Max นี่ครับ ไม่ควรมองข้ามคันนี้เด็ดขาดเลยนะดูดีสุดเลยคุณผู้ชมเบาะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับหน้าจอนี่คมกริบนะครับสภาพดูดีสุดนะครับคันนี้ หล่อๆเลยนะ แอร์หลังไปครบๆนะครับ ตัวนี้โฉม ยี่สิบ นะคุณผู้ชม หนึ่งจุดเก้า นะครับ ไฟทงไฟท้ายนี่บอกเลยว่าอย่างสวยนี่เห็นไหม งานดีเลยนะ งานดีเลยนะครับ จับจองกันด่วนๆนะครับผม คันต่อไปนะครับผมเป็น Navara Caliber นะครับ ตัวนี้ สองจุดห้า ตัว V เกียร์ออโต้ได้เป็นแคปยกสูงนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไฟหน้านี่คมกริบนะครับ ได้เป็นโปรเจคเตอร์กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม ตาโลโก้นิสสันมาครบนะครับผม ไฟตัดหมอกคู่หน้าไปครบเหมือนกัน ล้อแม็กเนี่ยได้อัลลอย two-tone นะครับ สีมุมเหลี่ยมตัวรถบอกเลยว่าดูดี ตาโลโก้นะครับ สองจุดห้า Duo วี จี เอส Turbo นะครับ มาแบบครบเครื่องเลย พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ Push Start Smart Entry หน้าจอพร้อมกล้องถอยนะ หัวกงหัวเกียร์บอกเลยว่าใสสวยสภาพดี สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ด่วนๆนะ บอกเลยว่าด่วนๆนะ งานเนี้ยบเลยนะครับผม ไฟทงไฟท้ายเนี่ย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะ ตาโลโก้นาวาร่าทุกอย่างไฟแบบครบๆนะครับผม กันชนด้านหลังเนี่ยสวยคมเลย กันชนด้านหลังนี่สวยคมเลย คันต่อไปนะครับผมได้เป็นตัว Z Edition นะครับ ตัวนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไฟหน้านี้คมกริบ กระจังด้านหน้านี่เป็นตัวดีไซน์ใหม่เรียบร้อย ภายในสวยด้วย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ได้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผม และเลขไมล์นะ วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โล หัวเกียร์ใสกริกนะครับ เบาะทุกอย่างเนี่ยแน่นๆ สวยๆ ตึงๆ นะครับ ฟิล์มติดแล้วรอบคันนะครับผม ในส่วนของตัวเบาะนี่สภาพดูดีสุดนะครับคันนี้ ฝ้าด้านบนไม่มียันไม่มีเจิมนะ ตาโลโก้นี่ครับ นี่เห็น Z Edition นะมีไปครบๆ ไฟทงไฟท้ายนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักแน่นอน ตาโลโก้รีโวนะครับผม กันชนด้านหลังสแตนเลสอย่างดีพร้อมเซ็นเซอร์อีก สอง จุดนะครับ โอ้โห คุ้มค่า คุ้มราคานะคุณผู้ชม ใครชอบใครสนใจนะครับผม ติดต่อเบอร์หรั่งด่วนๆนะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง ครับผม หรือสามารถ add ไลน์เบอร์หรั่งได้นะ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย ใครอยากมาดูรถจริงนะ มาดูรถจริงได้เลยนะครับ ตัวนี้ได้เป็น สองจุดสี่ ตัวมิดด้วยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลย คันนี้นะครับ ก็เป็นสีขาวลงแม็กหล่อๆมาเรียบร้อยครบๆนะครับ แม็กนี่ได้เป็นเลนโซ่เลยนะ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับ ได้เป็น โตโยต้ารีโว่ สองจุดสี่ ตัวมิด Prerunner ยกสูง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โห สุดยอดของความคุ้ม สุดยอดของความสวย เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งไปเพียง แปดหมื่น โลนะ บอลแน่นๆเลยคุณผู้ชม ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ พวงมาลัยนี่ใสกริกนะครับ สติ๊กเกอร์ Prerunner ไปครบๆ สีทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าสวยกริบเลย ใครชอบนะครับ ใครสนใจนะสำหรับตัวแคปยกสูงนะครับผมแต่งแม็กหล่อๆมาแบบนี้นะครับ ติดต่อมาด่วนๆนะครับผมสภาพดีสุดนะสำหรับคันนี้ กระจังนุ่งกระจังหน้าดูดีมากๆเลยนะ ดูดีมากๆเลย คันต่อไปนะครับ คันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า เลยนะ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า เลยนะ โอ้โห หล่อจัดเลยนะ คันนี้นะครับได้เป็นตัว สี่คูณสี่ เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ ปี สิบเก้า นะคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่า คุ้มนะ เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โล Push Start นะครับ Smart Entry มาครบนะพวงมาลัยเป็น multifunction ได้เป็นเกียร์ออโต้เบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วเบาะนะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยตัวแอร์หลังมีไปครบๆนะครับเบาะแน่นเบาะตึงสภาพสวยนะตาโลโก้สี่คูณสี่ไปครบๆนะครับผมไฟทงไฟท้ายเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักเลยนะครับ นี่กันชนด้านหลังนี่สวยคมได้เป็นสเตนเลสอย่างดีนะครับหรือใครนะครับผมที่ชอบตัวท็อปสุดนะ ใครที่ชอบตัวท็อปสุดนะครับจัดได้นะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว M ตัวนี้ท็อปสุดนะครับในโฉมปี สองพันสิบเก้า นะ ตัวนี้ถือว่ามาแบบสภาพดีเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้าครบๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เป็นตัวยกสูง Highlander นะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ในโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ สภาพดูดีสุดนะ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังแน่นๆ สวยๆ ตึงๆ นะครับ โอ้โห หล่อจัดเลยนะคันนี้ หนึ่งจุดเก้า ตัว M ครับผม จับจองด่วนๆนะครับ แอร์หลงแอร์หลังไปแบบครบๆนะครับ ฝ้าด้านบนยันเจิมไม่มีนะ ดูดีสุดๆครับผม เอาไปใช้งานกันยาวๆนะ ใครชอบใครสนใจนะครับผมด่วนๆเลย นี่ สุดจะคมสุดจะสวยนะครับ คันต่อไปนะครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ได้เป็นคาลิเบอร์นะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ นี่เห็นไหมมาสวยเลยนะคันนี้ล้อแม็กอันรอย two-tone นะครับ บันไดข้างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะ ตัวนี้อยู่ในโฉมปี สองพันสิบแปด ครับผม พวงมาลัยนะครับ multifunction เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน โลนะ คันนี้เกียร์ออโต้ครับผม เบาะนี่เป็นไง เบาะกำมะหยี่อย่างดีเลยนะ อันนี้เดิมแท้จากโรงงานนะคุณผู้ชม เดิมแท้จากโรงงาน แอร์หลงแอร์หลังไปครบนะครับ สภาพสวยแบบสุดๆเลยนะครับ สภาพสวยแบบสุดๆเลย คันต่อไปนะครับ สองจุดสี่ ตัว E พัทนะ สองคันนี้นะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า ใครชอบจัดได้นะสำหรับ สอง คันนี้นะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นี่แล้วก็มีเข้าใหม่นะครับ เป็นตัวโฉมใหม่นะ มาเพิ่มนะครับ นี่เลยอีก สอง คันนะครับกำลังล้างทำสปาขัดเคลือบสีอยู่นะคุณผู้ชม จับจองกันด่วนๆนะ บอกเลยว่าสภาพดีๆ คัดเกรด A ไว้ใช้ช่วงปีใหม่นะครับ แล้วนี่ ด้านหลังนะครับมีเพิ่มอีกสองคันนะ แล้วนี่คันนี้ก็ถือว่าน่าใช้เหมือนกันนะ ได้เป็น Mitsubishi Triton นะครับผม Triton นะคุณผู้ชม สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ได้เป็นปีแบบว่าปี สองพันยี่สิบ เลยนะ นี่สภาพมาสวยเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับล้อแม็กลงเรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัว เอ่อเขาเรียก Limited Edition นะ หลังคาดำนะครับ ฟิล์มติดแล้วรอบคันนะ ตัวนี้ได้เป็นสีขาวด้วย น่าโดนเลยคุณผู้ชม จับจองด่วนๆนะ ชุดนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาย่อมเยาราคาดีเลย คันต่อไปนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ได้โฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะ ผมดูสักครู่นะครับ อ่า ได้โฉมปี ยี่สิบสอง เลยนะ สองสี่ ตัว เอ็น ที นะครับ แต่ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะ กระจังด้านหน้านี่มาสวย มาคมนะครับ ลงแม็กอัลลอยมาอย่างคมเลย หล่อจัดนะครับ คันนี้ แล้วไม่พอแค่นั้นนะ เรามีนะครับ ปล่อยของอยู่อีกหนึ่งคัน ปล่อยของอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นรถพวกปีใหม่นะครับ สภาพสวยไมล์น้อยนะ แล้วก็โซนนี้จะเป็นกลุ่มรถ Civic Camry เลยนะคุณผู้ชม มาแบบดูดีเลยนะ ทุกรุ่นทุกคันเลยคุณผู้ชมนะ จับจองกันได้นะครับ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน ลูกค้านะครับมาตีเทิร์นนะ ลูกค้ามาตีเทิร์น ถ้าใครชอบใครสนใจจัดได้นะครับสำหรับคันนั้นนะ สวยเหมือนกันนะครับ ได้เป็นตัว มิตซูบิชินะครับผม นี่สี่ประตูเครื่องยนต์เบนซิน สี่ประตูเครื่องยนต์เบนซินครับผม จัดกันได้นะ ท้ายหมาลาก อ่า ท้ายหมาลากนะ นี่เห็นไหม สวยจัดเลยนะคันนี้นะครับ ได้เป็นปีแบบว่าคุ้มๆ ปี สองพันสิบสาม สีดำลงแม็กเรียบร้อยนะครับ จัดทรงให้แบบครบๆเลยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดร้อนๆ แล้วก็กลุ่ม Fortuner เอช วัน เนี่ย มีให้เลือกกันครบๆแน่นอน ใครชอบใครสนใจนะครับผมก็สามารถนะครับติดต่อเบอร์หลังด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับ หรือสามารถแอดไลน์เบอร์หลังด้านล่างได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆครบๆแน่นอนนะครับ ทุกรุ่นทุกคันนะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะครบถ้วนนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากดูรุ่นไหนนะครับ ที่เป็นแบบว่าพิเศษนะครับ มาแบบว่าให้รีวิวแบบเดี่ยวๆ ก็สามารถนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ request ตัวรุ่นรถนะครับผม แจ้งหลังเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ รถสวยคัดเกรด เอ ทุกรุ่นทุกคันแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถโอนจองออนไลน์ได้นะ เรามีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย ถ้าใครไม่สะดวกที่จะมารับรถนะ สามารถเอารถสไลด์นะครับ ไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยครับผมบอกเลยว่าเราบริการกันแบบคุ้มๆครบๆแน่นอนสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกับหลังใหม่ได้แน่นอนนะครับ ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ